ไม่เห็น เดี๋ยวตัดเอา นี่ทุกคน ไป ไปต่างจังหวัดมานะคะ ก็เลยไปซื้อมะกอมาสองลูก ให้เพื่อนไปลูกหนึ่ง เพื่อน เพื่อนรุ่นน้องอะเนาะ อันที่จริงเราก็เรียกเขาน้องนั่นแหละ เสียดายมาก ลูกนะทุกคน สามสิบบาท ไม่รู้อะไร น่าจะเป็นแขกดำนะ ยาก็จะเอาเม็ดเลย เอาเม็ดไว้เพาะ ก็จะมาปอกให้หมวยชิม ว่ามันโอเคไหม ล้างมาแล้วนะคะเนี่ย มะละกอล้างแล้ว หมวยขอถ้วยแม่ใบได้ไหม แม่จะมาใส่เม็ดมะละกอ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ หมวยก็กำลังวุ่นวายจะทำขนมของตัวเอง ย่าก็จะเอาเม็ดไปเพาะนะคะทุกคน จะตากแดดไว้ก่อนแห้งแล้วก็จะเอาไปเพาะ แล้วก็จะเอาไป ไปปลูกเลย ส่วนเปลือกมันนี่ก็จะเอาไป ใส่โคน ต้นไม้ไว้เนาะ เอาเขียงมาทำไมเนี่ย ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนี่ย เพิ่งกลับจากขายนมนะคะเนี่ย อันนี้เอาไว้ก่อน กลัวกินไม่หมด กินไม่ทัน หมวยที่รักทำอะไรอ่ะ ถ้าหมวย มันช้ำซะหน่อยนึง ไม่เป็นไร อุ้ยแม่กู หมวยหมวยหมวย ต่างคนก็ต่างเคร่งเครียดกับงานของตัวเองนะคะทุกคน <laughs> งานของตัวเองก็คือเรื่องกินทั้งนั้นเลยค่ะ มากินมะละกอกันเถอะ เออ สองสามวันเนาะย่าไม่ได้วุ่นวุ่นวายกับ YouTube สักเท่าไหร่เนาะ ไปวุ่นวายกับ ธุระต่างจังหวัด ยังไม่เสร็จเรื่องนะคะ อีกหลายเวลา ไปได้ ผักได้มะละกอมา ผักต่างจังหวัดถูกมากๆเลยค่ะทุกคน สะระแหน่นะ ย่าไปตลาด บ้านเขามาเนาะ กำเบ้อเร่อเลยค่ะ บ้านเราก็ยี่สิบบาทนั่นแหละ ที่นี่สิบ ที่นู่นสิบบาทเนาะ แล้วก็ไปประทับใจบ้าน บ้านเพื่อนของน้องเนาะ เขามีของกินทุกอย่าง อืม หวานมากๆ ไม่เหมือนที่ซื้อที่บ้านเราเลยค่ะ บ้านเราไม่หวานอย่างเงี้ย นี่หวานมาก นี่ไว้ก่อน ของหมวยเป็นไงมั่ง หวานมาก ถ่ายรูปอะกดแชะเดียว จะทำหน้าปกเฉยๆ โอเค แค่นั้นแหละ เออ เดี๋ยวเขาไม่เห็นว่ามันคืออะไรเนาะ นี่นะคะเนี่ย น่ากินไหมล่ะ อิจฉาคน คนบ้านนอกจริงๆ แล้วก็เสียใจกับคนเมืองนอกด้วยนะคะ คนเมืองนอกไม่มีโอกาสได้กินมะละกออร่อยอร่อยนะคะ <laughs> แอบขิงคนเมืองนอกนิดหน่อย <laughs> ลูกเนี้ยนะ ถ้าถ้าอยู่อยุธยาเนาะ เป็นร้อยนะคะทุกคน เป็นร้อย ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ มาปอกมะละกอ เอ่อ ในแบบฉบับของย่านะคะ อันที่จริงอ่ะ เอ่อ อยากจะปอกให้ดูเฉยๆว่า มัน มันเป็นยังไง เนื้อมันเป็นยังไงเนาะ ลุ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่เหนื่อยมาก กลับมาก็มืดดึก มืดแล้ว ทุ่ม ทุ่มหนึ่งได้เนาะ กลับมาถึงบ้าน แล้วก็มา จัดการชีวิตวุ่นวายนู่นนี่นั่นก็ วันนี้ก็ไปวิ่งนมกลับมาแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย ไปส่งนมแล้ว แล้วก็ กลับมาก็มาถึงก็กระโดดมานั่งปอกมะละกอเลย <laughs> ความที่อยากกินด้วยเนาะ แล้วก็อยาก อยากจะ เอ่อ ทำงานส่งพี่ยูเขาด้วยเนาะ ไม่มีงานส่งค่ะทุกคน ก็คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด love กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักหนึ่งไลค์หนึ่ง love นะคะ บ๊ายบายค่ะ